พับไม้พับไม้ไปฟึบ เอ้าเฮ้ยวิ่งแบบนี้ก็ได้เหรอ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับจิต้านั่นเองนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกม identity V อยู่กันในโหมดธรรมดานั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเล่น Coordinator อีกรอบหนึ่งนะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ไปเลยแล้วกันเรายังไม่รู้นะว่าฮันเป็นตัวอะไร ตอนนี้ฮันก็ไล่น้ำหอมอยู่นะคะอ่ะฮันเข้ามาแล้วฮันเข้ามาแล้ว เราจะจู้กันในโบสถ์นั่นเอง ไม่ไม่ไม่วิ่งไปเดี๋ยวเทอร์เรอร์ ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องสวนเอออ่าได้ได้เขาตีกำแพงไปหนึ่ง เราจะข้ามหน้าต่างฟึบ ฮันเขาดูเสาเครื่องนะคะ เพื่อนเราไม่มีข้อความผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะ ฮันเขากำลังดูเสาเครื่องเข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เขาไล่เราไหมเขาไล่เราไหม เข้าไม้ตรงนั้นไป ฟึบอ้าว เขาไปตีประตูแน่เลยตีประตูแน่เลย เอ่อนอตันอยู่ตรงนั้นนะคะ ฮันตีประตูไปแล้ว น่าจะอยู่กับนอตันนะ เมื่อกี้เห็นนอตันอยู่ตรงนั้นใช่ใช่ใช่เขาอยู่กับนอตันเขาเปลี่ยนเป็นร่างขาวแล้วเพื่อนระวังนะ เราก็คือ ไม่รู้มายืนทำไมนะ แต่ จะ รอรอ cover เพื่อนหน่อย เพื่อนระวัง ตอนนี้ฮันไล่เราอยู่นะคะเรา พับไม้ไปพับไม้ พับไม้พับไม้ไปฟึบ เอ้าเฮ้ยวิ่งแบบนี้ก็ได้เหรอโอ้ my god วิ่งโหดมากปรบมือให้ฮันหน่อยแปะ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  <laughs> ฮันเขาปาล่มมานะคะเรา จะข้ามหน้าต่างสวนไปฟูบ เขาดูดวิญญาณอย่าดูสปินไม้นี้ ไป โอ้ไม่นะทางสั้นเอือเตะ ไม่เพื่อนนอตันช่วยเราด้วยฮิวก่อนทุกคนฮิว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  ไม่นะนอตันเอาไป cancel เพื่อนอีกเออแต่เพื่อนเราใกล้จะลุกได้แล้วฮันอย่าเพิ่งอุ้มนะฮันอย่าเพิ่งอุ้มนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ โดนอุ้มก่อน เราต้องรอเพื่อนมาช่วยแล้วนี่เหมือนเป็นตัวถ่วงเพื่อน <laughs> เอาละ เพื่อนช่วยเราพับนะพับไม้ไปไม่โดนฟึบไม่เป็นไรเรายิงได้อือไปเข้าวับหนีเข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์เข้าโบสถ์เราตั้มตามมาเข้าโบสถ์ เออนั่นแหละ เก๋ฮิวให้เราหน่อย ตามมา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 ฮิวหน่อยฮิวฮิว เก๋ หัวใจยังเต้นอยู่เลยเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เอาเขาชาร์จลงไปน่าจะไปโซนเครื่องนะคะ เราต้องหาเครื่องปั่นแล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้เราของหมดนะคะ เราจะไปเปิดกล่องกัน อุ๊ย มีคนทิ้งไม้มายากลไว้ตรงนี้ เก็บเลย ฮิวให้นอตัน ปาบ ได้ไม้มายากลมาค่ะ งั้นเราจะเอาไปวางไว้ตรงประตูแล้วกันนะ ไว้สำหรับล่อหัน นี่ วางไว้ และเราจะไปเครื่องนั้นกัน ตอนนี้ฮันโซนเครื่อง ฮันโซนเครื่อง หลุมก็อยู่ตรงนี้นะคะ เรือหลังหักไปทีนึง ว้าย เพื่อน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  อ้าว เพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษ เพื่อนเป็นไรไหม เราขอโทษ เราว่าต้องเปลี่ยนเครื่องแล้วแหละ นั่น น้ำหอมเขาเปลี่ยนแล้วนะคะ เราต้องจุกตรงนี้ไม่มีไม้ เปลี่ยน เปลี่ยน ย้ายแมท เขาอยู่ตรงนู้น เราไปเก็บไม้มายากลแล้วก็รอวางเหยื่อล่อ น้ำ เออไม่ใช่น้ำหอมเลย นักบวช นักบวช เดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อน มาเดี๋ยวฮิวให้ เอาไม่ต้องฮิวดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเขาจุกอยู่แล้ว นอตัน อึ๊บ จุด แค่ปัน หันมาไหม หันมาไหม เหมือนฮันจะมาวางเหยื่อล่อไป ฟึบ คานคาน อ้าว เขาไม่ลงก้นเรา โอเค ยังรอดอยู่ เพื่อนผู้ล่าอยู่ใกล้เรา เพื่อน เย่ รอดแล้ว วู้ฮู้ ปิ้ว ปิ้ว เต้นดีกว่า ตึด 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 เย่ เอาทางลับอยู่ตรงนี้เพื่อนออกกัน ออกกัน โอเค น่าจะรอดสี่นะทุกคน ไหนไปดูเพื่อนสิ โอเค รอดสี่ มาต่อกันในเกมที่สองกันเลยนะคะ อยู่กันในโหมดแรงค์นั่นเองนะคะ เราได้แบนกาลาเทียไป อ้าว เพื่อน แย่งอีไลเราเล่นโคอีกรอบเหรอ ต้อง เหมือนมันจะน่าเบื่อเกินไปไหมอะ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดี อืม เอาเป็นนี่ได้ไหม กองหน้า เออ อืมแย่งนะแย่งนะ ใส่ไม่ดีเลยนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่นเอาอะไรเล่นกองหน้าก็ได้ อ้าวเพื่อนเป็นเป็นทหารรับจ้างแล้วก็เราก็เล่นอีไลเลยสิปาบ สามหกเก้าโอเคไปเลย มาแล้ว อยู่กันในแบบสวนสนุกทานแสงจันทร์ เอ๊ะเขาหมุนหรอ เขาหมุนนั่นหรอ ก็ หันไปในแรงเงินไม่น่าใช่เรื่องที่น่าจะเชื่อเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนละกัน เขามาฝั่งนี้ แต่อย่าเลี้ยวมาตรงนี้ นั่นเข้ามาแล้วเราหลบก่อนแล้วกันนะเพราะเราแบบไม่รู้ว่าเมื่อกี้ที่เขาหมุนเขาปล่อยหรือเปล่า เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเห็นแต่ว่า เขาจะปล่อยหรือเปล่า เขา นกกลับมาแล้วเขาหมุนให้เรานะคะ เรายังไม่เชื่อนายนะว้าย หมอกมา ถ้าหมุนแล้วจะส่งหมอกมาทำไมล่ะ ฮ่าฮ่า ปล่อยจริง ปล่อยเหรอ แต่นี่มันแรงนะ มันแรงนะ มันแรงนะพี่ชาย เขาให้เราปั่น แต่เรายังไม่ค่อยกล้าปั่น หมอกมา หมอกมา เอ๊ะ กดส่งนกไม่ติด งั้นเราจะปั่นนะ ติด ส่งนกดักไปก่อน ฝาบ เขาตีมาอ้าอย่าเพิ่งมา เรายังไม่เชื่อใจนาย เรายังไม่เชื่อใจนาย อย่า นั่นตีเราทำไมเอาหมอกมาตีเราทำไม นี่มันแรงอ่ะไม่อยากเชื่อแล้วนายก็พยายามจะตีเราอ่ะ เราไปเครื่องเดิมดีกว่า นกเราคูลดาวเสร็จแล้วนะคะ จะไปตรงนั้นเราจะไม่เชื่อใจนาย อย่านะ อุ๊ยหมอน่าจะมาแล้วเราหลบก่อนฝับฮ่าเป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ เออ ไม่ เมื่อกี้ก็แลกกันไปแต่ว่าคือก็ไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยจริงๆหรือเปล่านะ ว้าวท่าอุ้ม นั่นไงเขาเอาไปเก้าอี้อ๋ออ้าว เขาปล่อยจริงเหรอทุกคนหรือว่าเขาจะเปลี่ยนเก้าอี้ให้เรานั่ง อืมเขาปล่อยเหรอ ปล่อยจริงหรือเปล่า เอ๊ะปล่อยจริงแฮะ เขาไม่เอาเรานั่งเก้าอี้อ่ะ จริงอ่ะ เหมือนจะปล่อยจริงนะทุกคน น่าจะปล่อยจริงแล้วแหละ มีนกสองตัวแหละ เรากดแรงมาใช่ไหมทุกคนอ้าว เออ ล้มอีกแล้ว เดี๋ยวฉันก็แห้งตายหรอกนะ เขาอุ้มเราเก่งจัง สงสัยเราจะหน้าตาดีเกินไป จู่ๆก็พาเที่ยวแบบเฉยเลย เราก็เลยตัดฉากไปช่วง ฮันพาเที่ยวนั่นเอง เราจะปั่นเครื่องนี้กันต่อยังไม่ได้ใช้นกเลย เราจะปั่นแล้วเราก็จะใส่นกฝัก อ้าวอัตราเฟรมต่ำเกินไปไม่นะ ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยจะดีนะทุกคน เอาตีก็ตีให้โดนสิฮันจ้ะ ฮันตีมา ตีมา เออ เมื่อกี้เสียงหาย ออกก็ได้ออกก็ได้เสาสีจัง เออ ตีมา อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เองนะคะ บ๊ายบาย